บทที่ 61 เริ่มพุทธศักราช นับจากวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ทางคณะของเธอด้วยการสนับสนุนของพญาอโศกและเหล่ามหาเศรษฐีแห่งเมืองศรีวิชัย จึงเริ่มการก่อสร้างเจดีย์บรรจุพระธาตุนั้นทันที โดยระหว่างนั้นเธอก็มีดำริให้สร้างสถานที่อีกแห่งหนึ่งไว้คู่กัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง สถานที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นยอดปราสาททรงสี่เหลี่ยม มีฐานกว้าง ก่อด้วยอิฐ ฉาบด้วยปูน ปั้นรูปดอกไม้ สิงสาราสัตว์ต่างๆ ตามแบบสกุล ช่างท้องถิ่นละแวกนั้น ทั้งสี่ด้านมีซุ้มประตูอันเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูป ปางปฐมเทศนา แต่นั่งห้อยขา โดยแกะสลักจากหินสีขาวนวล เพื่อสื่อถึงความบริสุทธิ์ โดยทั้งสี่องค์หันหน้าออกไปทั้งสี่ทิศ ปราสาทหลังนี้มีกำแพงแก้ว และมีประตูทางเข้าทั้งสี่ด้าน ทิศตะวันออกนอกเขตกำแพงแก้ว มีปราสาทเดี่ยวขนาดเล็กอีกหนึ่งหลัง ภายในบรรจุพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ นั่งห้อยขาเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้เป็นปางปฐมเทศนา แต่วางมือไว้ที่หัวเข่าทั้งสองข้าง และแกะสลักจากหินแกรนิตสีเขียวเข้ม หันหน้าเข้าหาประตู ด้านทิศตะวันออก คล้ายกำลังรออยู่ข้างนอก เพื่อสื่อว่าพระพุทธรูปองค์นี้ยังเป็นคนธรรมดา แต่กำลังรอที่จะมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางทิศใต้ราว1 กิโลเมตร เหตุที่อชิตะเถระดำริให้สร้างสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกแล้ว4พระองค์ โดยมีพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เป็นองค์ที่4อุบัติขึ้นแล้วในดินแดนสุวรรณภูมิ และจะมีพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งพระองค์คือพระศรีอริยเมตไตรกำลังรอที่จะมาอุบัติขึ้นในอนาคต โดยได้สื่อออกมาด้วยสีของหิน ท่าทาง และตำแหน่งที่ตั้งของพระพุทธรูป องค์ที่อยู่นอกกำแพงนั้นว่า คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป องค์พระปฐมเจดีย์และปราสาทที่บรรจุพระพุทธเจ้า4พระองค์ พร้อมกับปราสาทหลังเล็กที่อยู่นอกกำแพงนี้ ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น 11 เดือนจึงเสร็จสมบูรณ์ โดยมีกำหนดการสมโภชในวันขึ้น1ค่ำเดือน 5 ซึ่งตรงกับวันที่ 13 เมษายน โดยอชิตะเถระได้ถือเอาวันเวลาดังกล่าวเป็นการเริ่มต้นวันที่ 1 ปีพุทธศักราชที่ 1 นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านโพเชอธิบาย วันที่ 13 เมษายน ท่านอย่าบอกนะครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์ด้วย ผมถาม ถูกต้อง ได้มีการถือเอาวันสมโภชนี้เป็นวันเริ่มต้นนับปีพุทธศักราชที่ 1 ซึ่งก็เท่ากับเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ของพวกเธอไปโดยปริยาย ในส่วนของพิธีการการสมโภชเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุครั้งนั้น ท่านโทนพราหมณ์ได้กำหนดให้ประชาชนนำน้ำไปส่งพระเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้ร่วมกัน พิธีการส่งน้ำนี้ถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของพราหมณ์ที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและเป็นวิธีสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพกราบไหว้ ซึ่งพิธีกรรมทั่วไปแต่เดิมที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วคือ การส่งน้ำศิวลึง หรือเทวรูปที่ตั้งอยู่ในเทวาลัย โดยใช้กระบวยเล็กๆตักน้ำไปรดที่เทวรูป เมื่อน้ำไหลชโลมทั่วองค์เทวรูปแล้ว ที่ฐานด้านล่างจะมีการเซาะร่องเล็กๆ เป็นทางให้น้ำไหลไปรวมกันยังอ่างที่อยู่ด้านหน้าของเทวรูปนั้นๆ เมื่อส่งน้ำเทวรูปเสร็จแล้ว เขาก็จะตักเอาน้ำที่ฐาน เก็บไปทำน้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับผสมอาบ หรือดื่มกินเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่วิธีการส่งน้ำเจดีย์ขนาดใหญ่แบบนี้ ยังไม่เคยมีมาก่อน วันนั้นจึงมีประชาชนจำนวนมากนำน้ำมาสาดขึ้นไปบนเจดีย์จนทำให้ผู้คนที่อยู่รอบเจดีย์พลอยเปียกไปด้วย ผู้ที่ขึ้นไปส่งน้ำเมื่อเดินลงมาเนื้อตัวจึงเปียกปอน ประกอบกับในเดือนเมษายนเป็นเดือนที่มีอากาศร้อน เมื่อพวกเขาส่งน้ำเจดีย์เสร็จ เนื้อตัวเสื้อผ้าก็เปียกโชก พวกเขาจึงนำน้ำมารดกันเองอย่างสนุกสนาน นับจากวันนั้นเป็นต้นมาเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่ ผู้คนจะไปทำบุญที่วัด ส่งน้ำพระพุทธรูป และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รวมทั้งญาติผู้ใหญ่เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ แล้วนำน้ำมารดกันอย่างสนุกสนาน สืบมาจนถึงปัจจุบัน เขาอธิบาย นี่ผมเพิ่งรู้นะครับว่า วันสงกรานต์นั้นเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นพุทธศักราช และเกี่ยวกับการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าด้วย ผมแสดงความเห็น เรื่องบางเรื่องอาจไม่มีข้อมูลในประวัติศาสตร์ เพราะตอนที่มีการเริ่มต้นมันเป็นแค่พิธีกรรมที่เกิดจากคนกลุ่มเล็กๆร่วมกันกำหนดขึ้น แต่หากเรื่องของคนกลุ่มเล็กๆนี้ มันเกิดประโยชน์ต่อวิถีชีวิตของคนส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่พิธีการที่เธอร่วมกันจัดขึ้นเองก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องการระบุวันเริ่มต้นพุทธศักราช ซึ่งในสมัยนั้นก็มีรูปแบบการนับวันเวลาตามปฏิทิน จันทรคติอยู่แล้ว คือการนับเป็นรอบๆ โดยใช้ระบบการนับปีจาก 12 นักษัตริย์ ซึ่งเป็นระบบการนับที่เกี่ยวกับการคำนวณดวงดาวและโหราศาสตร์ ดังนั้นหน่วยนับนี้จึงมีวงรอบที่จะเวียนมาซ้ำเดิมในทุกๆ 12 ปี เช่น เธอเกิดในวันที่ 1 ข้ามเดือน 1 ปีหนู แต่ถ้าผ่านไปอีก 12 ปี หากมีเด็กอีกคนหนึ่งเกิดขึ้นในวันขึ้น1ข้ามเดือน 1 ปีหนูเหมือนกัน ก็จะถือว่ามีอายุห่างกัน1รอบ การใช้วิธีนี้จึงทำให้ประวัติศาสตร์มีความคลาดเคลื่อนไป เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเข้า ผ่านไปเป็นร้อยปี หรือเป็นพันปี เราอาจจะไม่รู้ว่าที่จริงเด็กคนนี้เกิดอยู่ในช่วงเวลาไหน หรือรอบไหนกันแน่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ระบบการนับปีพุทธศักราชกลายเป็นมาตรฐาน และได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา โดยใช้ปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานและวันฉลองสมโภชเจดีย์องค์แรกนี้เป็นจุดเริ่มต้น เขาอธิบาย เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านครับ แล้วการเดินทางของพระพุทธเจ้าเพื่อให้อชิตดาบสติดตาม พร้อมกับทำสัญลักษณ์เพื่อให้พุทธศาสนาหยั่งรากทั่วภูมิภาค จบที่เมืองโกสินนารายณ์แค่นี้เหรอครับ ผมตั้งคำถามต่อ ยังหรอก เมื่อสักครู่ฉันบอกเธอไปแล้วว่า การเดินทางมาถึงเมืองโกสินนารายณ์นี้เป็นแค่การพักครึ่งทาง เพราะที่นี่คือบ้านของพญาอโศก การเดินทางรอนแรมมาตลอดเกือบ1 ปี พระพุทธเจ้าจึงใช้โอกาสนี้พักผ่อนจากความเหนื่อยล้า และวางแผนการเดินทางต่อไป เพราะนับจากนี้จะเป็นการเดินทางไปยังแคว้นใหญ่ ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรือง ด้านศาสนาอย่างมาก เมืองที่พระองค์ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเมืองที่ยังไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่ แต่นับตั้งแต่เมืองศรีวิชัยที่อยู่ใกล้กับเมืองโกสินนารายณ์ซึ่งเป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น และเป็นเขตการค้า เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแคว้นที่อยู่ทางใต้ ที่นี่จึงเป็นทั้งจุดแวะพัก และจุดนัดพบเจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า เมืองนี้มีความกว้างเกือบ2 กิโลเมตร ยาวเกือบ4 กิโลเมตร มีเศรษฐกิจดี มีท่านโทนพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงด้านวิชาอาคม คงกระพันฟันแทงไม่เข้า เมืองนี้จึงมีเหล่าทหารหรือนักรบมาสมัครเป็นลูกศิษย์ที่สำนักของท่านโทนพราหมณ์มากมาย และเมืองนี้ยังเป็นแหล่งหล่อเทวรูปสำริดขนาดเล็ก ที่ใช้สำหรับบูชาตามบ้านเรือนที่ใหญ่ที่สุด มีการส่งไปขายยังแคว้นต่างๆมากมาย พระพุทธเจ้าจึงต้องวางแผนให้รอบคอบก่อนจะเดินทางเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง เขาอธิบาย แล้วพระองค์ทำอย่างไรหรอครับ ผมถาม ในทางปฏิบัติสิ่งที่ทำส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักคือ ยังมีการนำพระเกศาธาตุไปฝังไว้ในจุดต่างๆ ตามแต่ที่เห็นว่าเหมาะสม รวมถึงการสลักรอยพระพุทธบาทลงก้อนหิน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพระพุทธเจ้าเคยมาที่นี่ และมีการเพิ่มเติมสถานที่ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเขาเพิ่มเติมเข้าไปด้วย เช่น สถานที่เกิด หรือเมืองที่เกิด สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมครั้งแรก วัดแห่งแรก เป็นต้น เพราะพญาอโศกต้องการจะย้ำเตือนให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ตระหนักรู้ว่ามีพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่จริงๆ เขาอธิบาย โอ้ น่าตื่นเต้นจังเลย หมายความว่าผมจะได้รู้ตำแหน่งของสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่ปฐมเทศนา ว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ผมถามทันที